สิ้นสุดการรอคอยค่ะ เตนล์ ชิตพล สมาชิก NCT และ WayV เตรียมปล่อยอัลบั้มโซโล่เดี่ยวครั้งแรก เตนล์ The First Mini Album ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้ ทำให้เตนล์จะเป็นสมาชิกคนที่ 2 จาก NCT ที่มีโซโล่เดี่ยวเป็นของตัวเองต่อจากแทยงค่ะ นอกจากนี้เตนล์จะเตรียมมาจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในชื่อ 2024 เตนล์ First Fan Con 1001 in Bangkok ณ Impact Arena ในวันที่ 3 มีนาคม 2567 ต่อจากประเทศเกาหลีใต้ค่ะ และล่าสุดราคาบัตรออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าราคาดีมาก โดยจะเปิดให้กดรอบ w e s n y Membership GL Presale Weverse ในวันศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาค่ะ และรอบสำหรับบุคคลทั่วไปในวันอาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดผังที่นั่ง สิทธิพิเศษ และรายละเอียดการจำหน่ายบัตรการแสดงได้ที่เพจ Facebook SM True งานนี้แฟนๆ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ